สวัสดีครับ ผมโค้ชวัชรินทร์สอนออนไลน์ครับ วันนี้นะฮะผมก็มาอยู่ที่บรรยากาศนะครับในสวนเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะคุยเรื่องนะฮะ Facebook ครับ เมื่อวานเนี่ยไปสอนเรื่อง Facebook มานะครับ การที่เราจะทำโลกโซเชียลนะครับ Facebook หลักเนี่ย เราต้องโพสต์ให้เป็นก่อนนะครับ หลายๆท่านนะครับอยากจะสร้างเพจนะฮะแต่การที่สร้างเพจนะครับ เราต้องมาดู Facebook หลักเราก่อนนะฮะว่าเรา ได้โพสต์ได้ไลฟ์สด นะฮะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วค่อยไปสร้างเพจนะฮะ สร้างเพจนี่ก็คือการสร้างตัวตนของตัวเองนะครับ การสร้างตัวตนของตัวเองนะครับ ก็พยายามนะฮะเอาตัวตนของตัวเองมาบุคลิกแบบไหนนะครับ พยายามให้ชัดเจน อย่างเช่น ผมบุคลิกที่ชอบตลกโปกฮาชอบแบบธรรมชาติ ผมเองก็นะฮะหยิบธรรมชาติขึ้นมาพูดมาคุยครับ หลายๆคนนะฮะ ตัวเองชอบธรรมชาติแต่ไปหยิบแบบไฮโซไฮโซมา มันก็เขาเรียกว่าฝืนตัวเองครับพอฝืนตัวเองปุ๊บมันก็ไม่ปังครับ ถ้าเราอยากให้ปังนะครับ เราต้องชัดเจนกับตัวเองนะฮะว่าตัวเองชอบแบบไหนทำแบบไหนครับ ลองดูนะครับ ลองดูนะฮะไม่ต้องไปตามใครครับ ตามตัวเองเลยให้ชัดเจนนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเรื่องการสร้าง Facebook นะครับ การสร้าง Facebook เนี่ยเราต้อง บอกตัวตนของเราให้ได้นะฮะ บางคนเนี่ยไม่ยอมบอกตัวตนครับ ปิดบังนะฮะ ในปิดบังครับ Facebook ก็ไม่ดันครับ ในเมื่อฉะนั้นนะฮะเราต้องเปิดเผยนะฮะแล้วก็มาสร้างกลุ่มนะฮะไปเล่นกลุ่มนู่นกลุ่มนี้นะฮะเพื่อให้มีความชำนาญแล้วก็ไปสร้าง เพจนะฮะ สร้างเพจตัวเองก็ต้องให้ชัดเจนมากขึ้นครับ นะฮะแล้วพยายามไลฟ์สดครับ ไลฟ์สดบ่อยๆครับหรือถ่ายคลิปวิดีโอไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างลงบ่อยๆครับ อย่างน้อยลงเช้าสายบ่ายเย็นนะฮะนี่คืออย่างน้อยเช้าสายบ่ายเย็นเลยนะครับ แล้วเราค่อยไปเสียเงินครับ เดี๋ยวตอนต่อไปนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องเสียเงิน หรือท่านใดที่อยากสอบถามก็คลิกเข้ามาได้เลยครับ inbox ผมครับ ผมโค้ชวัชรินทร์สอนออนไลน์ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ